รถคันนี้ เหลือแค่คัสซีที่เป็น Hino KM
อุ้ย นี่หน้าปัดเอ๊ะเดี๋ยวหน้าปัดอันนี้ผมว่าคุณ หน้าปัด700เลยพี่นะ
ใช่ครับ
โอ้แต่ว่าเครื่องปั๊มทรายต่อขึ้นด้วย
ใช่ครับ
แหนบเนี่ยครับแหนบหลังเนี่ย
ครับ
เป็นแหนบของอะไรครับเนี่ย
คือไม่ใช่รุ่น 5 ตันนะครับ ถ้า 5 ตันนะแหนบมันจะ 5 แผ่น
อ๋อ
ตัวนี้มันเป็นแหนบ 7 แผ่น
อันนี้คือแท้มังตับเลยครับ
ใช่แท้ทั้งตับเลย
ไม่ใช่แหนบเสริม
ไม่ใช่ ทั้งแหนบทั้งกันโคลงมีพร้อม ความเร็วก็ขึ้นนะ
60วัดลงวัดรอบ6พออย่างนี้นึกว่าเครื่องคอมนะครับ แต่ตอนเนี้ยสามารถซื้อซีรีส์ได้คันหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ
ซีรีส์เครื่องคอมด้วย
ใช่ครับ
จังว่า
แต่เลือกที่จะปั้น
ใจรักของจริงแต่ว่ารู้สึกว่ามันนิ่มมากเลยนะพี่ผมไว้ต่อถนนอะไรอย่างเงี้ย โหสุดยอด
ตาม GPS ด้วยความเร็วอ่ะ
อ๋อตรงเลยพี่เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ไม่ได้หรือแค่ทำไม
ส่งดีนะเนี่ยคันนี้ โอ้โหนี่คือ KM นะเนี่ย Hino KM ครับ KM ตอง7อุ้ยนี่ เบรกลมด้วย สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับ วันนี้นะครับพามาดู KM กันครับอยู่กับอูโกหน่อยดาวคุณห้วยครับ พี่น้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ แหมคันนี้สุดยอดอีกแล้ว
ครับผม
คันนี้โปรเจกต์งานช้างงานปั้นอีกแล้ว
ครับผม
คลิปที่แล้วเป็นนายาว
ครับ
วันนี้มาดูรถรุ่นใหม่กันบ้างจริงๆก็ไม่ใช่รุ่นใหม่นะแต่ว่าอันนี้คืองานปั้นของแท้เลย
ใช่ครับผม รถคันนี้ เหลือแค่คัสซีที่เป็น Hino KM
อุ้ยก็สีเดียวดูว่าเป็นของเดิมอยู่
ใช่ครับผม
โหสุดจริง นี่ดูภายนอกอันนี้คือวางหัวอะไรครับวันนี้
หัวตัวนี้เป็นหัว ฮีโน่เมกา
ไม่กล้า
แปลงหน้า
ครับ
ครับผม
เรากระบะอันนี้
กระบะต่อใหม่
ต่อไป
ครับผม ไล่ช่วงล่างเมกาเต็มระบบ
ช่วงล่างของไม่กล้า
ครับผม
คันหน้าเผาท้าย
ใช่ครับ
หมดเลย
ใช่ครับ
โอ้
มาดูแหนบมาดูแหนบ แหนบเป็นคันธนู
อันนี้เดี๋ยวค่อยเจาะแต่ว่าเป็นแนบนอกอันนี้
ใช่ครับผม
ผมว่าน่าจะนิ่มมากเลยเนี่ย น่านิ่มมากแล้วก็มาอันนี้นี่สเปคคร่าวๆนี่ยังไงครับเนี่ย
ความกว้าง2เมตร 20ยาว3เมตร80
ครับ เอา38
ใช่ครับคือเจ้าของรถเขาไม่เน้นรับจ้างอะไรทั่วไป
อ๋อ
เอาไว้วิ่งงานของเขาเอง
แล้ว story คันนี้นี่คือยังไงครับเนี่ยถึงได้เอามาปั่น
คือ เขาว่าเขาซื้อมาแล้วรถกระสีเขามันสวย
อ๋อ
เจ้าของเป็นคนชอบปั้น
อ๋อชอบปั้นสายปั้น
ใช่สายปั้น ครับผม
แล้วความกว้างคัสซีเนี่ยครับเท่าเดิมไหมครับอันนี้
เท่าเดิมครับคัสซี 70ไม่ทาง
เท่าเดิม อ๋อ
ครับผม
แล้วภายนอกตรงหัวเก้งนี่อันนี้ที่ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
คือเดิมมาสีมันไม่สวยนะครับผมนะ
ครับ
เราก็มาบิ้วเก็บสีใหม่แปลงหน้าใหม่
อ๋อ ครับ
หน้ากากตัวนี้ก็จะเป็นตัวของวิกเตอร์นะเพราะว่าจะมีไฟเลี้ยวไหม
เอาวิกเตอร์ อ๋อแล้วอันนี้ต้องมีการตัดไหมครับเนี่ยหรือว่า
ใช่ครับมีการขัดเก็บงานนิดหน่อย
นิดหน่อย อ๋อเพราะว่าไฟเลี้ยวเนาะ
กระจกของแท้นะครับ
ของแท้
ครับผมแต่ญี่ปุ่นนะ
อ๋อเป็นขาเข้าขาประตูมาเลย
ใช่ครับ
แอร์ลูป
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะบานนี้มันจะเล็กกว่าทรงบานเต่าของเรา
อ๋อแล้วอันนี้ครับเครื่องนี่เป็นอะไรครับเครื่อง
SO ใช่ครับ
SO 5 สี
ใช่ครับผม
ประมาณกี่แรงครับเนี่ย
ตัวนี้เขาว่า135แรงนะ
เห็นว่าเป็นเครื่องของยุโทใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
นี่ดูภายในหน่อย มาดูว่าภายในเป็นยังไง อุ้ย
ภูมิใจนำเสนอหน้าปัดขึ้นครบครับ
โอ้โห นี่หน้าปัดเอ๊ะเดี๋ยวหน้าปัดอันนี้ผมว่าคุณหน้าปัด700เลยพี่นะ
ใช่ครับ
โอ้โห
เป็นของ S700
หน้าปัด700แต่ว่าเครื่องปั๊มสายต่อขึ้นด้วย
ใช่ครับ
โอ้สุดยอด
ความเร็ววัดรอบ
โอ้ครบหมดเลย
ขึ้นครบ
โอ้ แบบระบบปั่นถึงมาก
เจ้าของถึงมาก
ทีแรกผมคิดว่าเขาจะแบบไม่คิดว่าเขาจะเอาวัดรอบขึ้นด้วยเนี่ย
ไม่ครับผม
โอ้ คือของแท้เลยอะ ของแท้อันนี้ลบเบรกเบอร์ก็เป็นเบรกล้มแล้วอันนี้
แท้ ใช่ครับ ล็อกบงล็อกเบรกเป็นล็อกเบรกหลมหมดแล้ว
เหรอ โอ้ยไหน อ๋อเป็นแฮนด์วาล์ว
ครับเป็นแฮนด์วาล์วมาแล้ว
แม่สุดยอด นี่ ดูแนบดิ แนบโอ้โหแนบเหมาะจัดเลย ต้องถามหน่อยเลยว่าอันนี้เป็นแนบของรุ่นอะไรเพราะว่าดูแล้วเนี่ย ครับ คือแหนบตัวเนี้ยเราไม่ค่อยจะคุ้นตาเท่าไหร่เอาจริงๆก็คุ้นนะแต่ว่า มองมันหนาแปลกๆพี่หน่อยอันเนี้ยแหนบเนี่ยครับแหนบหลังเนี่ย
ครับ
เป็นแหนบของอะไรครับเนี่ยมองมันแปลกๆนะผมว่ามองมันหนาแปลกๆนะ
เป็น คือมันเป็นรุ่น ไม่ใช่รุ่น5ตันนะครับถ้า5ตันนะแหนบมันจะ5แผ่น
อ๋อ
ตัวนี้มันเป็นแหนบ7แผ่น
เจ็ดแผ่น
ครับ
อันนี้คือแท้มังตับเลยครับ
ใช่แท้ทั้งตับเลย
ไม่ใช่แหนบเสริม
ไม่ใช่
อุ้ย
เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นตัว5ตันนะ
ครับ
เต้าตัวหน้าจะไม่มีที่อับจระบีจะเป็นบูท
อ๋อเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นมีที่อับจระบีเขาเรียกว่ารุ่น7ตัน
อืม อ๋อของเก็บตันอ๋อเป็นรุ่นใหญ่กว่า
ใช่เป็นรุ่นใหญ่กว่า
อ๋อ แต่ว่าข้างหลังก็เป็นสไลด์อยู่เนาะแต่ว่าข้างหน้าก็เป็นบูธอาจารย์บี
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ดูความยาวนะพี่เหมือนว่าความยาวมันจะยาวกว่าแบบ
ยาวกว่าครับผม
อ๋อ น่าจะหนุ่ม น่าหนุ่มมากส่วนพวกเขาก็เป็นเผาสี
ใช่ครับ
โทษสี
เป็นเมก้านะ
แล้วความกว้างคัสสีละพี่อันนี้
ก็คือ
เท่าเดิมไหมครับ
ยังคงเท่าเดิมก็คือ70เซน
70 เซน
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้มีเป็น slow 3 speed นะ
เฮ้ยสโลว์ด้วย
slow inter นะ3 speed นะ
อ๋อ แล้วอันนี้สภาพเกียร์ครับอันนี้เกียร์เป็นเกียร์อะไรครับเนี่ย
เป็นเกียร์ของ Hino Ducho ครับผม
อ๋อเกียร์ดูโท
ที่ชนมาก็เครื่องเลย
อ๋อมาห้องเครื่องเลย
ใช่ครับ
มีกี่เกียร์ครับ
6เกียร์
6 เกียร์
ครับ
นี่ดูเครื่องก่อนดูเครื่องก่อนเป็นไง S05C ครับประมาณ4 จุด ปลายๆ เนี่ยครับ6เกียร์ slow inter
ครับ
แล้วก็เพลาท้ายของเมก้า
ครับ
คานหน้าเมก้าโอ้โหช่วงล่างนี่สุดจัด
ครับ
ดำกี่ตันพี่ดำ6
ดำ6 ตันครับ
ตัน
ครับ
โอ้ โหสุดยอดเลย อ่ะมาดูฝั่งนี้กัน แต่ทรงสวยมากเลยนะพี่คือแบบเราเห็นข้างนอกเนี่ยเราคิดว่าเป็นเมก้าแน่นอน
ก็
เนียนนะ
เนียนก็พยายามจะทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วนะครับผม
โอ้สุดยอด เนี่ยครับ
สายคีนเลี่ยม
ใส่คิดจริงๆพี่ เรียบๆแต่ว่าไม่ธรรมดานะความเนียนคือเนียนมากเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าไปสังเกตก็สีเลยพี่นะ
ใช่ครับ
โอ้โหว่าใช่เลย นี่ เครื่องไม่โบนะครับ คุณจะชอบแหนบมากอันนี้พี่แหนบตัวนี้พี่หายากนะพี่
ถ้าเป็นตัว7แผ่นจะหายากนิดนึง
หายากเนาะ
ส่วนมากจะเป็นตัว5แผ่น
ใช่ครับพี่อย่างนี้เท่ากับว่าน้ำหนักมันก็จะรองรับได้ดีมากขึ้น
ใช่ใช่
แล้วของคันหน้าล่ะพี่
ข้างหน้ายังเป็น3แผ่น
อ๋อสามแผ่น
ใช่ครับ
เป็นของรุ่นอะไรพี่แบบหน้า
ไม่กล้านอกเหมือนกันเป็นคันธนูเหมือนกัน
โอ้
แต่ยกให้ดู
ครับ แต่เรื่องความนิ่มผมว่านิ่มกว่าของ KM แน่นอน
โอ้นิ่มฟ้าแน่นอนครับ
ตอนยกหัวเก่งนะครับต้องเปิดกระจังหน้าก่อน นี่เป็นโช้คดัน แน่นอน แต่ว่าโช้คล้ออะไรกี้ผมว่าพอดีนะกำลังสวยเลย นี่ เป็นไงเป็นไง โหแน่นอนนะ S45C หรือว่า S05C นะครับ โหแหนบยาวมากแต่ผมว่ามันยาวกว่า FC นะพี่
ยาวกว่า
โอ้โห FC ว่านิ่มนะอันนี้ผมว่านิ่ม
แต่นิ่มแต่ขับดีนะ
เหรอเดี๋ยวต้องไปลอง
ทั้งแหนบทั้งกันโคลงมีพร้อม
นี่ โหแน่นอนผมว่าการขับน่าจะดีมากเลยนี่ โอ้ล้อมีเนียมด้วย
ครับ
อันนี้ยางเบอร์อะไรพี่อันนี้อ๋อนี่225 80 17.5ครับ
ครับ
ยางตัวนี้ข้างหลังเป็นยางนอก ไปลองดูกันว่า feeling ตอนวิ่งเป็นยังไงนะครับ โหแน่นอนมาก KM นะครับ นี่ หัว air loop เป็นหัว air loop ไทยญี่ปุ่นเลยนะครับเป็นหัวตัวยูโร5ไทยญี่ปุ่นเลย เนี่ยดูทรงดิ ผมว่าทรงดีมาก บันได โหสุดยอดเลย สุดจัด นี่ ที่แหนบของ KM เนี่ยพี่มันเท่ากับพวกซูเปอร์เซียไหมครับเนี่ย
แหนบเคมจะสั้นกว่าครับ
อ๋อสั้นกว่า
ใช่ครับ
แสดงว่าแข็งกว่าซูเปอร์เซีย
แข็งกว่า
อ๋อ มาเดี๋ยววันนี้เราเดี๋ยวเรามาดูกันว่า KM Pro Max เป็นยังไง
หน้าปัดวัดรอบขึ้นนะครับ
นี่ ของแท้ต่อขึ้นหมดเลย
เครื่องไม่ใช่คอมนะ
เครื่องปั๊มสายแต่ว่าตอนปัดของเครื่องคอมได้ โหช่างไม่ธรรมดานะช่างนะ เสียงเครื่องผมว่าก็คล้ายๆพวกตระกูล JO นะพี่
ใช่ครับผม เจ้าของว่าจะติดเทอร์โบเพิ่มอีกอย่าง
อ๋อเกาะโบ
ใช่ครับเพราะว่าเฟืองท้ายตัวเนี้ยมันเป็นรอบเร็วเกินมันเป็นเฟือง10
เฟือง10
ใช่ครับ
เกียร์ไปเกียร์ไว้เกียร์เล็กเกียร์ช้าครับ
เกียร์ไว
เกียร์ไว้โอ้โห
นี่ที่เราวิ่งอยู่นี่เป็น เรายก slow ไว้นะ ถ้าไม่งั้นมันเร็วเกิน
อ๋อ
ไอ้ กำลังจะเปลี่ยนอยู่
อ๋ออ๋อเด็กคือ slow อยู่งี้
ใช่ครับ
อันนี้ slow นี่เกียร์อะไรครับเนี่ย
เขาเรียกว่า slow inter มั้งครับมันเป็น3 speed อ่ะ
อ๋อตอนนี้เราอยู่เกียร์ไหนของ slow ครับอันนี้
อันนี้ของหนึ่ง slow
อ๋อหนึ่ง slow
ใช่ครับ
อ๋อคือเป็นอัตราทดสูง
ใช่
อ๋อ โห สุดยอด
ความนิ่มก็ไม่แพ้เมก้านะความโยกความอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
นะ
ตอนโยกนี่คือแบบมันนิ่งอะมีกันโค้งหน้าเนาะ
ใช่ครับ
แม่กระโดดเลยนะนิ่ม
นิ่ม
รู้สึกว่านิ่ม
ความเร็วก็ขึ้นนะ
60วันลงวันรอบขึ้นครบ อ๋ออย่างนี้นึกว่าเครื่องคอมนะครับเนี่ย <laughs> โอ้โหสุดยอดเลย ใส่ปั้น พี่เจ้าของคันนี้เขาถึงมากเลยนะเขาปั้นถึงมาก
ถึงมากครับผมยอมรับว่าแกถึงมาก
จริง สายว่า โอ้โหนิ่มจัด โอ้เสียดายตรงนี้ทางก็ทำดีไม่งั้นถ้าเกิดว่าช่วงที่ว่าทางพังนะโอ้โหหรูเลยเนี่ยนิ่มน่าดูเลยเนี่ย
ใช่ครับผม
โอ้โห งบในการปั่นคันนี้พี่กี่แสนครับเนี่ย
ผมว่า ต้องติด400,000
โอ้โห ใจบาดาลจริงทำไม่ได้นะ
ไม่ได้
คือ400,000ตอนเนี้ยสามารถซื้อซีรีส์เด็กคันหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ
ซีรีส์เครื่องคอมด้วย
ใช่ครับ แต่แกเลือกที่จะปั้น
จังว่า ใจหลักของจริงของแท้เลย
แล้วแกเจ้าของเป็นคนจัดหาของเลยนะ
อ๋อของห้าคอมด้วย
ให้ทำตามใจแกเลย
อ๋อ
เราก็มีเสนอว่าต้องส่งประมาณนี้ประมาณนี้
อ๋อ เจ้าของคนเพชรใช่ไหมครับ
ใช่ครับเจ้าของ เป็นคนชัยภูมิ
อ๋อใช่ภู
แล้วรถแกที่บ้านแกจะปั้นเกือบทุกคัน
อืม โหแน่นอน โอ้ นี่ขนาดว่าเรายังแบบไม่ได้ผ่านที่ว่าทาง
ใช่ครับ
แบบโหดแต่ว่ารู้สึกว่ามันนิ่มมากเลยนะพี่พวกรอยต่อถนนอะไรอย่างเงี้ย โหสุดยอด ผมว่าแนวตัวนี้ใช้ดีมากเลยเนี่ยวิ่งงานดินอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับผม
โอ้ผมเพิ่งรู้ว่า แหนบแบบนี้มันมีด้วยเพิ่งเห็นว่าเออแบบมันยาวกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
มันเป็นรุ่นของมันนะครับแกไปเลือกมาเหมือน เฟืองท้ายของแกที่ว่าแกซื้อมาใหม่ตัว
ครับ
ก็จะเป็นตัว limited
หืม
จริง
เฟืองเต็ดแล้วพี่
อ่า
ไอ้ยะ ธรรมดาไหมนะ
เนี่ยรถตอนเนี้ยคือรอเปลี่ยนรอบเฟืองท้ายอีกรอบนึง
อ๋อ โอ้โหเฟืองเต็ดด้วย โชคเป็นเผาของเมกาแต่ว่าเป็นเฟืองไทย limited
ใช่ครับ
โอ้ผมเพิ่งรู้ว่าหมีนะครับเนี่ย
ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันแต่แกเพิ่งไปซื้อมาแล้ว
โอ้ขอห้าข้องได้เนาะ
หาของได้
โอ้ ผมเชื่อของจริงพี่คนนี้
ของจริง
ของแท้เลย
คันนี้เดี๋ยวรอตรวจสภาพว่าโอนแล้วผมจะ ไปอีกเยอะ
ไปอย่าไปถึงว่าเติม
เติม
<laughs>
แกยังไม่หยุดหรอก
โอ้โห โหสุดจริง เนี่ย แน่นอนใจรักแล้วก็มีเงินด้วย
ใช่
โอ้แน่นอนนะ คันนี้รวมๆมานี่ประมาณกี่เดือนพี่อันนี้
คันนี้ผมทำนานผมยอมรับ3 เดือน
อืมคือรถบ้านอ่ะก็ต้องทำใจว่ามันก็ต้องนานอยู่แล้วพี่นะ
ใช่ครับ
คือ
คือ คือผมทำใส่เสร็จเรียบร้อย
ครับครับ
แล้วทีนี้เจ้าของเจอของใหม่
ครับ
ที่ดีกว่าหรือ
อืม
ใส่ใหม่
เช่นอะไรบ้างพี่
เหมือนแหนบเนี่ยแหนบชุดของท้ายเนี่ย ผมใส่สองครั้ง
สองครั้งครับ
ทั้งเต้าทั้งเลยนะใส่เสร็จหมดเรียบร้อยประกอบแล้วเจ้าของว่า นอนหาข้อมูลแล้วมันรับน้ำหนักได้น้อย
อ๋อ
ไม่เอาแล้ว ไม่ซื้อมาเสริมเป็นแผ่นด้วย ซื้อเป็นตับ
ซื้อยกและเน้นแท้
ใช่ครับ
โอ้สุด
หน้าปัด ซื้อทิ้ง3-4 อันเพื่อจะเอามาใส่
โอ้โหนี่ โหหน้าปัดนี่ขึ้นครบจริงเลยคนเนี่ย
ครบจริง
ความเร็ว ระบบหลม น้ำมันความร้อนอะไรอย่างเงี้ย รอบเครื่อง
ตาม GPS ด้วยความเร็วอ่ะ
อ๋อตรงเลยพี่เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ไม่ได้หรือแกทำไม
โอ้โห โหยอมรับว่าเขาละเอียดมากเลยนะ ละเอียดมาก โหสุดยอดเลยอะ
แกละเอียดจริงครับเจ้าของ
อืม โหของแท้เลย ยอมรับเลยครับนับถือเลย ปั่นถึงจริง ผมว่าหายากมากนะที่ว่าหลุดเก่าอะใช่ที่ว่าทำถึงขนาดเนี้ย
หายาก ร้อยคันที่จะ เจ้าของจะไปถึงขนาดนี้ยอมรับ
ใจ ใช่ครับใช่ครับจริงครับ เห็นคือชอบมากเลยครับคันนี้ โดนใจจัด เมื่อก่อนนี่ผมว่าพวก KM หวางหัวสมอที่ว่าพีชุดที่ว่าพีเคยทำอะเมื่อก่อนว่าสุดนะแต่ว่าอันนี้สุดไปอีก
ใช่ครับ โอ้เมื่อก่อนผมว่าผมสุดแล้วแต่เจอคันนี้เข้าไปสุดกว่า
เมื่อก่อนนี่คือประมาณไหนพี่ KM เนี่ยต้องวางหัวใน
ก็คือ KM
ครับ
เต็มที่หัวสมอ
ครับเครื่อง
เครื่องก็ตระกูลพวก JO5 หรือเป็นพวก Isuzu 6BB เมื่อก่อนเนี่ยนะ 6BG
ครับ อ่า
แต่เดี๋ยวนี้ของมันจับต้องได้
ใช่ เมื่อก่อนนี่ที่ว่าสเปครถเทคนิยมกันคือ KM หัวสมอเครื่องอีซูอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ถูกต้องแล้วครับ ช่วงล่าง SVR
โอ้โห
ยังไม่เป็นฮีโน่นะ
ยอดฮิตเลยนะเมื่อก่อนนะ
แต่เดี๋ยวนี้มันต้องฮีโน่ตรงตัวแล้ว
ใช่
ครับผม
โอ้โหนี่ครับดูภายนอกครับ แน่นอนมาก โห นี่ฮะ พี่เผื่อมีคนสงสัยว่าทำไมข้างหน้าเนี่ยเขาถึงยังใช้เป็นไฟหน้าของเมก้าอยู่
เออคือ เผื่อมีคนสงสัยคือแกชอบกันชนตัวนี้
เขาชอบ อ๋อความชอบ
ความชอบ
อืม
แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ไฟเลี้ยวมันจะย้ายมาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ใช่ไหมครับ เป็นหน้าตัวโดนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้แกก็เลยใช้เป็นแก้มวิกเตอร์ แล้วก็เอาไฟขึ้นมาตัวนี้
อืม
ครับ
โหสุด
เพื่อให้มีไฟเลี้ยวขึ้นมาข้างบนนี้
อ๋อ
แกชอบกันชนตัวนี้
ความชื่นชอบ
ใช่ครับ
ของกระชนตัวนี้ประมาณนี้ทุกคน
ขากระจก S700 แท้นะ
ขาจก700
แท้นะ
ไม่ใช่ขาไทย
ไม่ใช่ครับ
ขาแท้ญี่ปุ่นเลย
แท้
เบิกไม่ด้วยครับเนี่ย
ใช่
ของแท้อะ อ๋อพี่ กระจกมองข้ามเอาไฟฟ้าใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
พับได้
เดี๋ยวจะดู
พับได้ใช่ไหม อุ้ยพับด้วย ขาพับไฟฟ้านะครับ โอ้แน่นอนนี่เป็นไง สุดละ โอเคพี่สุดยอด แน่นอนมากชอบมากครับเวลาเราเห็นอะไรแบบนี้นะผมว่าเป็น อีกความฝันหนึ่งของคนที่ว่าชอบปั้นรถ ได้ทำตามในสิ่งที่ตัวเองชอบ เนี่ยครับผมว่าเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วครับพี่น้อยฝากเบอร์โทรนะครับ
สนใจทำรถก็
ครับ ครับ
0943535256 ครับ ครับผม
เร็วนี้เดี๋ยวรออีกสักพักมา700
ใช่ครับ
700ก็สี KT ใช่ไหม
ใช่ครับผม
โหวันนั้นก็ผมก็เด็ดนะ เด็ดจริงอันนั้นเดี๋ยวรอชมประมาณนี้ครับ
โอเคครับ